โอ้ปลาสะตุ้ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย น้อยๆนี่ก็มาหมาเนี่ยนี่
น้อยเนาะ รถซอดสัตว์อยู่ดิ
โอ
งานอยู่มั้นขันมันห่างกันนี่สิไข่อยู่นี่ว่าสิเอาแม่มันนั่นลงมาใส่ก้อยวะ
ย อะ สวัสดี เอฟ ซี ครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องไทยอีสานบ้านเฮา ไทยอีสานฟิชชิ่งครับ นะครับ
เขาจะมาตึกป่าห้ากล้วยว่าซั่น
ทั้งสองช่องทางครับ วันนี้เราอยู่ที่ประตูระบายน้ำบ้านสามพร้าวนะครับอำเภอเมืองอุดรธานี นะครับ เป็นการหาอยู่หากินนะครับการยกย่อเอาโดดแล้วแม่โดดโดดโดดออกออกสองโดดออกสองแล้ว อยู่วะ
ปลาหักกล้วยนะ
ไปเบิดบ่โอ้ยบ่อยู่ไปก่อน เอาเหลืออยู่ตัวหนึ่ง โอ้ยโดดออกไปเบิดก่อน เอาบ่ทันเอา นะครับ นี่เบื้องการยกย่อนะครับอยู่ที่
หอยจุกหาหมู่บ้าน
ลำห้วยหลวงนะครับ
ช่วงบ่ายเบื่อจะไปทาง
ใต้ปานประตูระบายน้ำตอนนี้ก็น้ำก็ลดลงแล้วนะครับทางกรมชลประทานก็
เนี่ยหาโมงเลยแบบจุก
หยุด ผันน้ำแล้วครับ อุปกรณ์เพิ่นก็ยังบ่ทันเก็บเบิดดอก แต่ว่าหยุดไปแล้วครับผม เอาฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นำด้วยพี่น้องนะเป็นยังไงครับ เอา
ยกยกมันยกง่ายว่า
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว เอาเขาอยู่ สวัสดีครับสามตัวครับ
ปลาห้ากล้วยสองตัว
อืม
พี่โต
นี่แหละเนี่ยมันเสียบปลาหักกล้วย
กันนอกป่าหักกล้วยก็คักมันมีเตรียมมาจากที
<laughs>
ทีใหญ่ทีน้อยมีหมดเลย
อันนี้สะดุ้งที่ครับพุ่นอ่ะสองตัวหนึ่งก็อยู่พุ่นทั้งพุ่น
หลายตัว
หลายตัวอยู่พุ่นฟังพุ่นอีกตัวหนึ่ง
แต่ว่ามันโตน้อยบาทอยู่
<laughs> อันนี้ก็จะสะดุ้งที่ครับข้างนี้ก็จะเป็นเอ่อเอาปลาขาวปลาสุดท่งไปแล้วครับ มาลุ้นนำกันสิเป็นจังใด โดดไปแล้วครับพี่น้อง โดด อ๋อเขาอยู่เขาอยู่ หลายตัวอยู่จังหวะนี้
เอาโทรศัพท์ยับมาไกลๆเจ้าของก่อน
อืมโดดออกบนหนทางพุ่น บ่ทัน
โอ้มีตัวนี้
สะดุ้งน้อยสะดุ้งน้อยเขาว่า บ่เขา หากล้วยหนึ่งตัว
เออ
ตายตายที่อยู่ว่าเบิ่งเบิ่งที่
โอ้หาไว้
รับเรียนนั่งเบิ่ง
ว่าต้อง
เบิ่งอย่างเดียวที่ดู กดไลค์กดแชร์กดกดกดให้เจ้าเกียร์ไม่ตะเบิ่งกดบ่เป็น กดทางไหนก็
โอ้โหโดดเอาเบิดเอาเอา โอ้ยบ่เหลือจักตัว
ก็ได้จักตัว
<laughs> เออเอาตัวนี้มาหลายอยู่จังหวะนี้เอา สามสี่ตัวอยู่เด้ ปลาก็ใส่งามดีอยู่ครับ
สะดุ้งเปลี่ยนบ่สะดุ้งห่างบ่เราซ้ำนี่หรือบ่
กดกดกดเลยมาภาพเฮ็ดภาพนี่บ่
ทำนั่นละพอดีแล้วครับ
แมวนั่งห่างหรือเพียง
ขนาดอันสองเส้นยังบ่ทันขาย ต่อจะลงที่ลงเนาะ หาบ่ทัน
ฮะนี่เนาะ เอาจับขาดด้วยสด ผมบอก ว่าข่อยควรเรียกสวยบ่เนอะ กูก็ เอาไปหมดแน่บ่ โอ้หุ่นตัวใหญ่ใหญ่ นั่นนั่นนั่นปลาตองมาเขามาหุ่น อันนี้ตัวนั้น ปลาตองเขามาแล้ว ปลาตองปลาตอง
กินกับปลาหมกนี่ล่ะ
อืมว่ายังไงเบิดกับปลาตะมันได้
นี่หา
แต่มันบ่ได้
อืมเข้าหลายอยู่
ย่านแต่มันบ่ได้นะ มันเรียนออกมุดมุดมุด ข้าว ข้าว ข้าวมือ อ่าเลยเห็นเห็น
โดดโดด โอ้ได้อู้ปัดสุดทุ่งปัดเท่านี้ เออ เออสองตัว สามตัวบนต้นหนึ่งปัดสุดทุ่ง จังหวะนี้
ว่ามีจะกลัว ตัวจ้างดีมันมาต่ำมันมันแดนออกเลยหรือเปล่า
<laughs>
ดูนะ
พ่อมีหลายตัว
ไปอยู่ได้นั่นหลายตัว ว่างั้นเหรอทางคุณ โอ้ โอ้โดดอีกแล้วคนนะ
อืมเดือดเลย
ท่านนิยมก็โดดทาแล้วอ๋อ โดดทาแล้ว
บ้านมีแต่ป่าน้อย
ปลาหน่อยปลายังไง
โอ้ปลาลูกคอก ชะโดครับลูกชะโดลูกปลาชะโดอุ้ยอุ้ย
เหลือพ่อตัวบ่โอ้ยเหลือสองตัว
ชะโดน้อยทั้งพี่ก็ ออกเบิด
ตัวน้อยแล้วตัวดึงน้อยแล้วก็ได้
<laughs> ได้เยอะ ได้เยอะครับ
ตัวน้อยแล้วเออตัวน้อยแล้วก็บ่ทันแล้ว
ถ้าถึงต้อง มือเฮานี่ ตั้งแต่น้อยว่านี่บ่ได้ปลาหน่อย ป้าน่ะ อยู่ซ้ำน่ะ ไปไปโลด
โอ้โดดอีกแล้ว
คนขึ้นมาที่เก่าบัดนี้ยังหลายกว่าเก่า
สวดโดดไปแล้วโดดไปแล้ว อืม ขอสุบาทครับ โอ้
สิบสิบสิบ ยินบ่ สิบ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  น้ำออกจากมือแม่
หืมโดดแล้ว
บ่นักไปเด้อ
ไป
เอาโดดออกเบิด
นั่นยกไหล
<laughs> อู้ยไปหอดหลอดเลยนะ เดี๋ยวตัวสองสามตัว ข้างบนก็ โดดออกเบิดที่กัน โดดสูง ฮะ ตรงนี้
มันมันอีหยังเนาะ เนี่ยมันว่านเขาอยู่ข้างห่ม ห่มมันเหมือนลมพัดมันขี่ร่องห้องบ้านข่อยบ้านข่อยมาเกิดทำได้ บ้านนั้นยังมาหาคน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้วจังหวะนี้ครับโอ้ยจังๆครับ
ของนี้ของห้านี่
อาญาเลย
ของนี้นี่ ไม่นะมันถึงของตรงนี้
เที่ยวนี้ครับเป็นสิบ
มันลงนะ
หาหินไปห้องจังหน่อย หาก้อนหินไปว่างทับไปครับ
เนี่ย
โอ้เนี่ยเดี๋ยวนี้ปลาสุทุ่งก็ได้ครับ งามดี
เพราะว่าช่วงมันเจ้าไปเลย พอบอกกัน
อืมโดดแล้วฟังพอ
นั่นไปนี่ก๊กแกนี่ ไปก๊กแกนี่ ไอ้ประมาณจะ สิบกิโลนี่ละเนี่ย ถ้าว่าตัวใหญ่ปะนี้
นี่ก็ป่าหน่อยว่าน
เขาว่าไม่ไง
ที่มาน้ำกันก็ปล่อยแล้วได้เต็มชีน้ำเจ้านี่สีแสนนี่ละถ้าปล่อยได้หลาย เขาบอกไปยกเอาสะดุ้งแล้วมันหนัก เราจะได้มาได้คอยบอกให้เอาสะดุ้งไปพ่อเนี่ยสะดุ้งไปไปเรายก อ่ามันถือปลาแล้วหันมันขาด นี่เราประท่านได้มา เพราะว่าทั้งนั้น เราเรียนมอเตอร์ไซค์มาว่าสั่นเราไปเอาเงินนั่นให้เขา นายกโทรบอกให้ไปเอาเงินนั่นประกันขยะให้เขามือ นั่นเราจะไปหาซื้อสะดุ้งใหม่นั่น
นี่ประกันขยะของ
เอาไปใส่ละ
ไอ้อีไอ้บ่
อืม เขามาถามขึ้น
นี่
นายกว่าวันวันจันทร์ได้เขามาเอาว่าจัน เราสิรำคาญในผู้เราจกเงินเราให้ก่อนที่ใดบุ อุ้ย
อู้ยอู้ยพี่น้อง โดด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 
สะดุ้งกับขาดเพราะสะดุ้งถูกจับที่ใช่ปะ
อืมขาดตัวนั้นมันขาดกระบอกมันละ
โดดดี
คือว่าไม่ไม่ก็คือเก่า
นั่น บอกมันดีนัก พวกเจ้า
คือว่าไม่ก็คือเก่าขาดคือเก่า มันก็เลย มันได้เฮ็ดสองตัว ก็ได้หลายก็ยากของหามัน ไอ้ก็เลยอยู่บ้านอยู่ที่
ดูได้ดูเด้คนว่าโอ้ยเบิกสะดุ้งให้ตาม้ให้ก่อน
อุ ยอุ้ยโดดโดดเออ นั่นปลาสุดทุ่งมาอีกแล้ว ปลาสุดทุ่งครับพี่น้อง
อยู่เขาเลยยายเอ้ย จะไปหากินเขากันได้แนวนี่
มาตึกป่าเขาไปกินเขายักเทีย
โอ้ยบ่กินเลยยายใจแล้วเดี๋ยวก็ได้ เขามือ
ไม่ได้กินเขายักเทียมันมาตึกป่า
อู้ โดด
เบิดมือยังคำยังอยู่ได้นี่ไง ตัวละเว้ยท่านนั่นปลาคอโอ้ปลาตอง
โอ้ โดด ดีดีแต่อยู่หน้าสะดุ้งไหมปลาปลาใหญ่
ปลาตอง เกิน
มันคือพอเขามาเขาสะดุ้งเนี่ย
ฮึบ เอาเข้าสะดุ้งเลย อีกไงได้บ้าง เมื่อกันทีสามสี่โมงเช้าเริ่มออกการแล้ว หิวข้าว ไปแล้วหนึ่งตัว ตัวเก่งดีเนาะป่า ตรงมาเจ้าอยู่
อืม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  ปลาตัว อืมสะดุ้งน้อยเบิ่งได้ เนาะสะดุ้งน้อยก็เข้าอยู่พี่น้องปลาหางกล้วยครับ ได้ปลาหางกล้วยอยู่ ถือว่าเขาดีอยู่ โอ้แหก็แตก โอ้โหอยู่เนี่ยว่านลงไปก็ได้
ยกดูได้ดูยกดูดูกันนะ
อืมแม่นอีหลีแล้วนั่น ยกดูได้ดูอีหลีครับนี่ ยับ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  น้ำไหลครับพี่น้องก็ต้องตั้งโดนว่าซั่น
บอกป้องกัน
โดดโดดโอ้ย โอ้ยเหลือพอพอครึ่ง ออกเบิด โอ้ตัวตัวใหญ่ดีปลานี่ ปลาขาว ทางพุ่นก็เข้า
ถือเป้ายกเอายังว่า
ปลาใหญ่กับบอนดีดีอยู่หน้าสะดุ้งครับเป็นพวกน่าจะเป็นพวกปลาตองนี่ครับนี่
ว่าเขามา
ปลาตองไก่โอ้มันเข้าสะดุ้งแล้วบ่
ลูกแค่บาท
ปลาตองตัวนี้
เขาคนเนี้ย มันเป็นจังไดมันคือเฮ็ดงาน
<laughs>
ยังคือจังบ่ได้สักมันดี
เอาแต่งหม่องอยู่ครับพี่น้องแต่งหม่องอันอันนี้สะดุ้งอยู่
บ่ได้เราไปแล้ว ลองก็ได้
<laughs>
เรื่องยากน้ำหล
เอาเรียบร้อย มาลุ้นกันต่อ โดดได้ดงอีกวะ เออเอาเดี๋ยวตัวนี้ โอ้ตั้งไว้โดนนี่บ่เข้า นั่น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 โดดอีกแล้ว
มาหลับบ่อนมาแล้วบ่อนมาแล้ว ขาไปนั่นตกหักขาสะดุ้ง โอ้ยบางคนมันสะดุ้งคุณเบิ่งมันไปคุณเบิ่งมันไปคุณน่ะ อืมข้าจะเว้ากันไร ต้นดอกไผ่
โดดโอ้ยจังหวะนี้ครับพี่น้อง ว้าวตัวงามกับขนาดเลยเที่ยวนี้ครับ
เนี่ยคนตั้งใจเนี่ยคนตั้งใจ
<laughs> โอ้เลยครับเที่ยวนี้ครับโอ้ตัวใหญ่ตัวงามพร้อมเที่ยวเหนียว สุดยอดเลย นะครับ
บ่พอสิได้ขายดอกเงินหลาย
ขาย
นะโดดโดด <laughs> เอ้ยเขาดีครับ นี่ครับได้ฮอตปลาไอ้ สดทุ่ง สดทุ่งกับเขาครับผม
ตั้งบ่หมานนี่เดียว
อ่ะสุดยอดครับ
ไม่ก็หาสะดุ้งไงก็มา
เขาดี
โอ้ยอย่าไปหาเฮ็ดอย่าสะเก็ดแอว
ถือดี นะครับสำหรับ การยกย่อมื้อนี้ครับอยู่ประตูระบายน้ำ บ้านสามพร้าวนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อนี่ครับ การอีกจากจังหวัดนี้ครับจังหวัดสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วกันครับเขาบ่ เอาเอานำปลาสุดท้งครับสองตัวสามตัวเอา ปลาขาวพร้อมครับผมเออครับปลาสุดท้งครับ เข้าสู่จังหวะนะพี่น้อง บาดหน่อยบาดหลายเอา เนี่ยบรรยากาศครับผมคนก็หาอยู่หากินหลายอยู่เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเลยพี่น้องเลยครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ